สวัสดีครับวันนี้นะครับเจอกับผมนะครับแบงค์ยางซ่าอยุธยานะครับในนามรู้จักกันดีนะครับว่าเสียงดังฟังชัดนะครับวันนี้นะครับผมอยู่ที่ร้านนะครับก็จะพามาดูนะครับกับน้องส้มระแวง
Time cold, I wanna be keeping you warm. I got the right temperature for shelter you from the storm. Hold on.
ด้านขวามือผมนี่นะครับคันนี้นะครับร่วมมือกับ Isuzu นะครับแสงมงคลอยุธยาโรจนะนะครับแต่งในสไตล์แบงค์ยางซ่าในตัวตนของผมนะครับคันนี้มีคอนเซปต์เริ่มต้นมาจากนี่นะครับด้านซ้ายมือผมนะครับ จี ที อาร์ นะครับสีส้มนะครับคุยกับเฮียจิวจิวบอกว่าเดี๋ยวผมเบิกสีส้มให้พี่แบงค์แต่งสไตล์พี่แบงค์ยางซ่าเลยลำนี้เนี่ยผมบอกเลยว่าเป็น limited นะครับแล้วก็ไม่เหมือนใครในสไตล์การแต่งของน้องส้มระแวงด้านขวามือผมนี้นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูนะครับว่า ความแตกความแตกต่างจากคนอื่นเขาเนี่ยมันเป็นยังไงในสไตล์ของแบงค์ยางซ่าสเต็ปนี้เนี่ยสามารถใช้งานได้นะครับตอนแรกผมกะจะหวดให้กองได้แค่หล่อแต่ใช้งานไม่ได้แต่ทุกวันนี้การแต่งรถนะครับมันต้องสามารถใช้ชีวิตจริงได้นะครับแล้วก็หล่อด้วยนะครับแต่มันต้องจบ ไม่เหมือนใครเดี๋ยวพาไปดูว่ามันระแวงยังไงน้องส้มเดี๋ยวดูด้านข้างนะครับ ต้องบอกเลยว่าวันนี้ต้องขอบคุณนะครับอีซูซุแสงมงคลครับที่ร่วมมือกับแบงค์ยางซ่าเอาไปที่ล้อกันเลยนะครับนี่เป็นไงล้อคอสมิกนะครับกว้างสิบครึ่งสี่ล้อสั่ง custom สีพิเศษเพื่อให้เข้ากับสีตัวรถสีส้มนะครับบอกเลยว่าไม่เหมือนใครร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับยางผมหวดเป็นห้าสิบนะครับลำนี้จะหน้าเชิดนิดๆนะครับหลังแป๊ะๆนะครับกองกองในสไตล์วัยรุ่นเลยนะครับลำนี้โหลดหน้าไป สามจุดห้า หลัง หก นิ้วบอกเลยว่ากองแน่นอนครับย้ายแหนบสู่พี่แบงค์ยางซ่าพี่แบงค์เชื่อมเองกับมือนะครับใส่กันบวมกันแบะให้เรียบร้อยใครอยากหล่อสเต็ปแบบนี้ต้องมาตำนะครับคันนี้เติมด้วยนะครับดิฟฟี่นะครับภายในนะครับดิฟฟี่เนี่ยยังตั้งเป็นสีส้มคิดดูนี่นะครับ เดี๋ยวดูนะครับดิฟฟี่นะครับวาบหน้าดิฟฟี่ยังส้มครับผมบอกเลยส้มหลอนนะครับบอกก่อนด้านนี้มีวัด boost นะครับเดี๋ยวให้น้องถ่ายให้ดูนะครับมีวัด boost ด้วยนะครับแล้วก็ถ้าเกิดรถสีส้มนะครับล้อสีส้มแม่ง clean แน่นอนตัดด้วยฝากระโปรงนะครับช่ำๆทรงเอนะครับนี่พอเติมฝากระโปรงไปปุ๊บบอกเลยว่ารถแม่ง fitment ลงตัวรอดุดันอมหวานนะครับระแวงสมชื่อมันนะครับบอกเลยนะครับหมาเห็นยังไม่กล้าเยี่ยวใส่ล้อเลยบอกเลยนะครับล้อที่ขนาดนี้นะครับหมาไม่กล้าแน่นอนครับเพราะว่าล้อแม่งโคตรหล่อนะครับบอกเลยว่าลำนี้นะครับแต่งสไตล์พี่แบงค์ยางซ่านะครับเดี๋ยวไปชม fitment รถรอบๆกันอีกทีว่าเด็ดขนาดไหนฝากด้วย
Well, I'm on the way this time.